สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพัตรา เสาแก้ว รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งเจ็ด อยู่ปีหนึ่งทับสี่จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเขตลำปาง วันนี้จะมานำเสนอเพลงสันทนาการทั้งหมด ห้า เพลงค่ะ ค่ะ เพลงที่หนึ่งนะคะจะเป็นเพลงไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ดนตรีประกอบนะคะก็จะเป็นไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ท่าประกอบนะคะจะเป็นไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 อีกครั้งนะคะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เพลงที่สอง เพลงโรตีค่ะ โรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่ ประกอบเพลงนะคะจะเป็นโรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่ ท่าประกอบนะคะก็จะเป็นโรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่ อีกครั้งนะคะ โรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่ ค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เพลงที่สาม เพลงผลไม้รวมค่ะ เนื้อร้องนะคะ แอปเปิล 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 มะละกอ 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 กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิล มะละกอ กล้วย ส้ม ค่ะ ดนตรีนะคะจะเป็น แอปเปิล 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 มะละกอ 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 กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิล มะละกอ กล้วย ส้ม ค่ะ ท่าประกอบนะคะก็จะเป็น แอปเปิล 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 มะละกอ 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 กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิล มะละกอ กล้วย ส้ม อีกครั้งนะคะ แอปเปิล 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 มะละกอ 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 กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิล มะละกอ กล้วย ส้ม แอปเปิล มะละกอ กล้วย ส้ม ค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เพลงที่สี่ค่ะ เป็นเพลงฮิปโปค่ะ ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายลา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  ดนตรีประกอบนะคะก็จะเป็นฮิป ฮิป ฮิป ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายลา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 ท่าทางประกอบนะคะก็จะเป็น ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายลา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  อีกครั้งนะคะ ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายลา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  ค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เพลงสุดท้ายค่ะ เพลงที่ห้าค่ะ เป็นเพลง ตุ่มใส่น้ำค่ะ ตุ่มใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มตุ่ม ตุ่มใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มตุ่ม แล้วเราจะชื่นใจ แล้วเราจะชื่นใจ ตุ่มตะลุ่มตุ่มโบะ โปะตะโละโตะตุ่มวีดบุ่มไว้บุ่ม เด้งซ้ายเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลัง เด้งซ้ายเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลัง เด้ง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  ค่ะดนตรีนะคะก็จะเป็นตุ่มใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มตุ่ม ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่ม แล้วเราจะชื่นใจ แล้วเราจะชื่นใจ ตุ่มตะลุ่มตุ่มโบะ โบะตะโละตะตุ่มวีดบุ่มไว้บุ่มวีดบุ่มไว้บุ่ม เด้งซ้ายเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลัง เด้งซ้ายเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลัง เด้ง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 ค่ะ แล้วท่าเต้นนะคะก็จะเป็น ตุ่มใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มตุ่ม ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่ม แล้วเราจะชื่นใจ แล้วเราจะชื่นใจ ตุ่มตะลุมตุ่มโบะโตะตะลุตะตุ่มวีดบุ่มไว้บุ่มวีดบุ่มไว้บุ่ม เด้งซ้ายเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลัง เด้งซ้ายเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลัง เด้ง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  อีกครั้งนะคะ ตุ่มใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มตุ่ม ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่ม แล้วเราจะชื่นใจ แล้วเราจะชื่นใจ ตุ่มตะลุมตุ่มโบะ โตะตะโดตะลุมวีดบุ่มไว้บุ่มวีดบุ่มไว้บุ่ม เด้งซ้ายเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลัง เด้งซ้ายเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลัง เด้ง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